ความสุขของคนในเมืองปัญหากินตามหาน อาหารที่แพงๆอย่าซื้อกิน ไอ้ซื้อเฮาอ่ะนี่แหละนี่
แจวขี้เพิ่นว่าเนี่ย
มันเป็นผี
เออแจวเพียเนาะแจวเพียโอ้ได้กินย้อนเหล้านี่ ว่าเหล้าหลาย สุดท้ายก็ได้กินเพียน้ำเหล้า
เป็นอะไร เต็มขนาดเนาะ
บ่เห็นหน้าแล้ว อืมสุดยอดเลย นี่ไปช็อกโต
โอ้
เอาก้อยไปช้ำ
อะไรเสียนนั่นได้นี่
เชียนยังไปเลยตัวหนึ่ง
อะไร อ่าโถ
ปลากระบอก
ปลากระบอก
บ่ใหญ่ปะได
บ่ได้ว่าบ่ใหญ่ปานใดตั้งบ่ใหญ่โลด เบิ่งแล้ว
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอลนะ มื้อนี้ก็เฮาบ่ได้เข้าป่าได้ เนื่องจากว่าพักผ่อนแน่ไปดู
เจ้ามาได้พักผ่อนเฮาเมื่อแล้วเขาไปจูดโคกบ้าเลยไปจูดจ้ะ
กลับมาก็ เมียก็ถือผ้าก็อุกใจอยู่ <laughs> อะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมากับทีมงานเด้
เขาโทษเขาโทษมา
ทีมงานก็เดี๋ยวสิมาหาอยู่หากินเนี่ยหลายคนมื้อนี้ มีพานแนดแน่แหละ พานต่อ มา
นั่นเด้แม่นล่ะ ไปลั่น
แล้วก็เบาไก่นำผู้ไปละวอมวำ มีพ่อบ้านดองมานำได้ทุกคนเลย เด้ โอ้พ่อบ้านดอง สบายดีบ่ไก่
สบายดีสบายดี
มื้อนี้เฮาสิพากันไปทางใดมื้อนี้
อ่าไปกินปูกินปลาแหล้ว
เออบ่ได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวคอยสิมุดน้ำ
บ่เคยมาสกาย
ลงไปจับเอาปลาบ่ได้ใส่
คือว่ามาเลยเลย
เขามาปุ๊บนี่เฮาสงสัยได้
หยังเลยได้ใส่มือละลายละ
คันโตมาปุ๊บนี่
อันนี้
ไล่จับหางมัน
เอาเอา
เซียนป้าได้พี่น้องเอ้ย
เสียนปลา
เออถ้าเบิ่ง
แล้วเฮาก็แวะซ้ายบัดนี้แวะซ้ายปุ๊บไปเจละม่องบัดนี้อ้าว
ให้มันสมกับ คำขี้โม้เด้อ อ่าสบายดีพ่อบ้าน
เออลงทางลงทาง
ลงทาง
ลงทางมาแต่สี่ปีที่แล้ว
หรือบ่ ปอ
ลงทางจะขี่รถลิ้นแน่
มาเหิงโพด
เออเฮิงโพด
ปอ
เลาะหมดเจละม่องบ่ได้เคยไปไปก็ได้เศร้าไปปีที่แล้ว
ลงลงไปฮอดเจละมอง
เจละม่องงงไปอีกกลับมาอีกลัดทำพละมาแถวนะ
โอ้โก บอ อันเห็นทีมงานว่าพ่อบ้านนะ ซัดตาดมาก่อนสุดท้ายลงไปเจละมอง
มาก่อน ลงไปเจละมองแล้วโค้งมาอีก
โค้งมาอีกจังฮอด
ห่างจากนี้สองลัก
เออ
ถามเขาว่าเขาบ่จักทางไปถามเขาแสดงถามมาละมา
อืมอืมอืม
<laughs> อ้าวพอเท่านี้ละ
อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้โอ้มีอาลุงมานำเลย
ใช่ตัวนี้
อาลุง
ของทำงานบ่ได้ ไร
เข้ากล้องได้ไหม
มื้อนี้ มื้อนี้มีของมาอยู่แล้วว่า
โอ้ยมันติดต่อมาแล้ว
ของหากินทันใด
แม่น
โอ้บ่ได้จำแจวซะมื้อนี้
โอ้โห
<laughs> รอดแล้วรอดแล้ว
รุ่นนี้ประจำนะรุ่นนี้
เพิ่นถือของมี
ปลากระป๋องมาแหละ
มือเพิ่นมีของหากิน ถ้ามือได้ของเพิ่นบ่ทำงานแล้วอุกใจโลด
เดี๋ยวว่าเจ้าบ่ได้จำดอกแก้วนะก็ถือปลากระป๋องไป
เออ <laughs> บ่ได้จำแจวแต่ปลากระป๋องเฮามีเนาะ เอาแล้วก็มีทีมงานมาใหม่ได้นี่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็พุ่น เคยผู้ไทยเพิ่นก็มานำหลัง เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิฮอดก่อนและ ก็โค้งไปอีกทางหนึ่ง <laughs> โอ้
คักเนาะ
ได้ได้
ใกล้ขนาด
<laughs>
บ่
ใกล้บ่
เจ้าก็ไปจักอีกว่ามาในรอบรอบหนึ่งเลย
เอาเพิ่นอยากลองทางนั้น ลองทางนั้น
ลงทางอีกโก้ยเอา
ว่าเรียบๆเลยหัวมันก็ลงหวยกันเลยกันเลยบ่แม่นแล้วเดี๋ยว
<laughs>
มาแต่ไหนคือเป็นทางนี้วะ
อ่ะเดี๋ยวจังได้กะ
เล่นเล่นขึ้นบ่เลือกมา
ไปพบไปพอกันยูเซ่ไปแล้วพี่น้องเลยทุกคนเลยตอนนี้การู้สึกว่า ฝนลงเม็ดแล้วนะปล่อยมาแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กตอนนี้ทีมงานเฮากะมาครบแต่ก็แต่ยังบ่ทันได้ไป เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแล้วก็จังสิได้ลงไปนะบัดนี้นะ เฮ็ดหยังอีกแล้วอันนี้นะ
อาวุธ
อาวุธบ่ครบบ่ เออเอา ไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิได้ปลากินอยู่บ่มื้อนี้ ถือว่ากินข้าวกินน้ำอยู่หัวยูเซ่เลยแหละ ตอนนี้ทีมงานก็ไปนำกันกันหลายคนนะ ถือว่าเต็มรถเลยมื้อนี้ ตอนนี้ก็มาฮอด เซ่แล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเฮากับทีมงานก็สิได้พากันลงไปแล้ว เอาเดี๋ยวเฮาก็สิถือข้าวนี่แหละเฮา
เอาท่าน
เอา
สามคู่บ่
ไป เดี๋ยวลงไปเซ่ไปแล้วทุกคนเลย <coughs> เซ่นี่ก็ เฮาเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งปีนี้สำหรับปีนี้เลยนะ แต่ว่าปีกายนี่ก็เคยมาอยู่ บรรยากาศดีทุกคนลงมาเซ่นี่ หากินตามวิถีชีวิตชาวบ้านแถวนี้เขาเจ้าก็จะลงมาหาใส่หมองใส่ตุ่ม ปลากระบอกส่วนหลายก็เฮามาเมื่อนี้ก็ เป็นเวลาที่ว่า ใกล้จะค่ำแล้ว แล้วก็ พอดีเฮา หากินข้าวแลงพร้อมนะ
อ๋อสลากกระบังอ๋ออยู่หันบ่ได้อยู่อยู่บนด้านนะบ่
นะ อย่าได้เฮือลำเดียวเฮือบ่มี
มาถึงแล้ว
อย่าได้
ลำนึงนี่จักจักจักคนมันถึงกัน
อ๋อไปไกลดู
เฮาลงมานี่เฮาต้องขี่เฮือไปเลยทุกคนแล้วก็ ไปหาปลาหาหยังกะแต่ว่าถ้ามันได้ไวเฮาก็จะมาหาเห็ดกินแถวน่าจะเป็นอยู่แถวหาดหินแถวเฮาเคย ไปพักนะแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะค่ำละ มารอบก่อนนี้มีเหืออยู่สองลำเลย พอดีเลยจังหวะค่ำๆแล้วเฮาก็จะลงไปหาปลานะ เห็นบ่เหือนะ เห็นแต่เหือลำหนึ่ง
เรือเรือนี้ไปเอาไปก็ได้
มื้อนั้นจอดเล่นๆกันอยู่หือ
ผู้เหือไปอยู่ผู้
ยังอยู่หลุม
ผู้เหืออยู่ท่านะสามลำเห็นบ่
โอ้โหแม่นละเฮือทั้งหมด
น้ำนึงมีจะคน
โอ้โห
โอ้ปลาใหญ่
เห็นจะคนอยู่นี่นะ
สาม
เป็นได้สามเนาะ
เอา ขึ้นไปโลดสามคนชุบเจ้านะ
เอานาเพื่อ
สามชีวิตนะ
ย้ำมานั่งที่ไหน
โอ้ย <laughs> สิหายกันเลยได้บัดนี้ได้
เอาติ๊กเข้าได้
หาก็เริ่มขึ้นเหือก็เสียงก็ทึกลึกน้องละบาดนี้
ไป
อย่าหายใจเด้อ
<laughs> ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ไกลเป็นสีพายเอง เบิ่งคักแล้วนะมื้อนี้นะ
สมัยตะกี้ไผ
ไผ โอ้เดี๋ยวเราจะย่างไปทีมงานกับย่างไปชวนหนึ่ง อันนี้พวกอันขี้คร้านย่าง <laughs> กับผู้เฒ่า ไปมานี่กันในเวลาออก ล่าออกอยู่หาอยู่หากินแล้ว
ผู้แข่งบ่ไปไปแข่งกับบ่ไกลไป
ว้าเถอะ ส่วนแข่งบ่ไก่ไปไปเทียบครูกับเราเลย อ้าว ตอนนี้ก็มีเหืออยู่สามลำสิแข่งท่าแข่ง
เอาเด้อ พร้อมแล้ววะฮะพร้อมแล้ววะ เอาละได้นี่เอาละได้
พร้อมสิจมแล้วบ่ตั้งนาน บ่ไก่พร้อมสิจมแล้วบ่ ได้เหือค่าเลย
บ้านนี้ก็ข้าหา
ปานนาว่าเหือเบา
โอ้
เอา เอา
คือว่ามันมี
ตั้งบ่ได้อยากลงเนาะคนนี่กะตั้งบ่ได้อยากลงจังนี้ ว่ากู
เอ้าผมว่าอีกเนี่ย
เออ ชีวิตว่าไฟบ่คู่กันเนาะเพราะบ้านเพิ่นมีแผนสำรองตลอดได้
ตลอดนะ
ต้องมีการวางแผนเนาะ
หอยนี่มาแต่ใช้ไหวแท้
เก็บเลยได้
เก็บละ
เก็บเลยหอยนะ บรรยากาศได้เวลาลงแล้วนะเพราะว่ามันค่ำเลย
เฮ้ยตรงนี้
คือว่า เวลาเหมาะเลย เดี๋ยวเอาใบไม้ล้างก่อน
ไม่ไม่ไปเพื่อน
ใช่ ใบไม้นี่
มามามา
ต้องเอาใบไม้ได้ล้างหน้ากากนี่เพราะว่า มันจะมั่ว ถ้าเอาโบแมนใบไม้ก็บ่ได้อีก
บ่เห็นเลย มือทีบเลยลงไป
เอาไปสิบ่ได้ถอดชงบ่เพื่อได้เปลี่ยนหมอหนวดนะ
แนวมาแล้ว
ถอดชงก่อนซะจะได้เปลี่ยนหมอหนวด
เออโอเคโอเคโอเคแล้วแต่
ถอดชงก่อน
เอาทุกคนนี่ โอ้ บอลเพิ่นนี่ มีโอกาสได้นี่ นี่ อืมนี่
ซับดีดี อยู่น้ำดีถือว่าใหญ่เติบเลยนะ
นี่ได้
เออ
คันมันอยู่น้ำนี่ซ้ำได้คันคันเบิ่งในแหวนนะ
ซับซับสองนิ้ว
อ๋อนี่นิ้วนึงนี่ได้
เออ
<laughs> โอ้
เป็นได้เปล่า
ง่อยง่อย
เสียดายเลย พอตัวใหญ่บ่เคยได้ยิงนะ ได้ยิงแต่ตัวน้อย
คนบ่มานเลยนะ
คนประมาณตัวใหญ่เลย โอ้ยพอเงาแล้วพัด ผู้ขึ้นก่อน พอป้าละ มันจะอยู่เป็นจุดปางอะ
วางแล้วปง
เอาไหนไหน อ่าโถ
ปลากระบอก
ปลากระบอก
บ่ใหญ่ปานใด
บ่ได้ว่าบ่ใหญ่ปานใดตั้งบ่ใหญ่โลด เบิ่งแล้วน้อยอันนี้
จักมันมีใหญ่อีหลี
เออเกย ตั้งบ่ใหญ่เออบ่ได้แม่นว่าปานใดอันนี้ฮะ โอ้ย โอ้ได้หลายเติบเนาะโอ้โธ่โอ้โหโอ้โห ลามไปผู้ได้หลายปีอยู่ได้
นี่ได้ช็อกโต
โอ้
เอาก้อยไปซ้ำ
อะไรเสียนนั่นเด้อนี่
เสียนยังไปเลยตัวหนึ่ง
สิ้นไฟ
ได้ช็อกโตปล่อยไปตัวหนึ่ง
เออ
เอาลายมันเบิด
แม่นเลย ตัวนั้นมันบ่ค่อยใหญ่เนาะ
เออบ่ใหญ่ปล่อยไปนะ
เออแม่นกับบ่ใหญ่ทั้งสองนั่นแหละเบิ่งกะ
ยาวลูกก็ได้แท้ดิ
เออหลายขนาดบ่
เฮ้ย หลายขนาดแท้ดิ
อืม
เดี๋ยวแป๊บเดียวถ้าเบิ้ง
หอยว่าลาย
เอา
แป๊บเดียวถ้าเบิ้ง
หอยหรือปลา
ปลา
อืม
ใช่หอยเกียร์เก็บมันไม่เคย
เฮ็ดเพิ่มหอยแต่อีก
มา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 เก็บมามา เก็บมากินนี่
โอ้มันขนาดเลยเนาะอ๋อโธ่
มีแต่ปรากฏเถอะนี่
อืม
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนให้พาแนดลงไปดำปลายนะ ถือว่าผลงานก็คือสิได้หลายเติบอยู่ เพราะว่าอีกอย่างก็บางช็อตบางตอนเราก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะ ทีมงานถ่ายให้ ส่วนเราดำปลาอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ก็คือสิบ่เต็มที่เพราะว่าไฟไฟเฮาฮะบ่ได้เอามานี่ก็อาศัยไฟ ทีมงานนะเดี๋ยวปลากะ ฮะไม่ใช่
อยู่เทิงเพิ่น อยู่เทิงเพิ่น
ใช้ปลานี่ อันนี้บอกผลงานเรานะ
อ่ะ
โอ้โห
สำนี่ป่ะ
สำนี่บ่ สิหากินพอสำนี่บ่ เฮ้ย โอ้ อยู่ได้บ่ไก่
ท่านนี้เลยของเจ้านะบ่ได้แม่นแต่เจ้าได้ในผู้อื่นอีก
โอ้โห
ของเจ้านะ
สิฮะ
โอ้หัก ประมาณเจ็ดตัว
ปอนับอีก
อ่าประมาณเจ็ดเท่านั้นแหละ
โอ้
ที่เหลือนะของคนอื่น
เออ ประมาณแปดเก้า
เออประมาณ
เบิ่งไปเบิ่งอีกเฮือลำหนึ่งเพราะว่า ทีมงานมันหลายคนนะนะ
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้ เดี๋ยวหลายเนาะเฮือลำนี่
มือโปร
โอ
เจ้าของถิ่น
้ เฮายังบ่ทันโฮมได้ของเฮานะ
เออ โฮมกับซ้ำนี่ดอก
เออ มาฮ่าฮ่า
ยาย
<laughs> นี่
เฮ้ย
เออ
ตัวนี้ลายกว่า
เออเอาเอาใช่
เฮายังบ่โฮมเนาะ
มาท่านเต็มเฮือเนาะ
อืม
โอเค
ถือว่าเฮือนี่สองลำสามลำพอได้ แต่ว่าป้านี่เสอะมีมีทุกลำ ลำละโตสองโต เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดรวมๆพู้นแหละตอนนี้พ่อใหญ่เฮากำลังอาลุงเฮากำลังหาดังพื้นดังไฟอยู่เทิงพุ่นพี่น้องเลย เออ
ได้ลายแล้วได้ประมาณสี่
เออประมาณสี่
ประมาณสี่
เดือดลายประมาณสี่โตแล้วก็
เออประมาณ
แต่เฮานี่บ่ได้จักโต
เออโห
เฮาตำแหน่งตำแหน่งเดียว
หลายแล้วเจ้าเป็นผู้เก็บ
ตำแหน่งเดียวเฮานะสารน้ำมันตะเฮือ
เออแม่นแหละ
เออ
ตัวนี้แหละ
เฮาเฮาแล้วได้ลายกว่า
โอ้
แล้วก็ดึงกับป่าน้ำเขา
หมู่
คนจำเป็นเลยได้ที่ขาดบ่ได้เลยได้
โอ้
คนสนามออกแต่เฮือนเนี่ย
เออสารน้ำตะเฮือ
ลบนี่มันเบิดแล้วได้ปลาในเฮือน
เออ คันคันขาดคนนี้ไปนี่หมดเลย
<laughs>
แน่
นี่ได้แล้ว
ได้อีกเลย โอ้มันมันมัน
ปรากฏ
ปรากฏปรากฏแนมในน้ำนี่บักใหญ่นึงเด้อันนี้เลย
บักใหญ่นะ
บัดขึ้นมาแล้วธรรมดา
แนบอยู่ในน้ำอยู่เยอะ
ยิ่งได้นี่อึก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 น้องนะ
โอ้
ดึกดึกดึก
ดึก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 เราได้บ่
มันกับมันละเลียโลเนาะ
ดึงดึก
เอาเอาไปแล้ว
บ่เอา
เอาอีก
พอเราบ่เอานำเลยบ่ไกล อย่ามันนำบ่ ตอนนี้เฮาก็มาจีปลาก่อนทุกคน อยากเข่าแห้งเลยตอนนี้ จีปลาสองโตนะ เอาไปนี้ก่อนแล้วทุกคนนะอยากเข่าแห้ง ตอนนี้ทีมงานนะยังบ่ทันขึ้นมาดอกแต่ว่าเฮา ขอบายก่อนนะ
เออ นี่
นี่ปอดตะปลาพอดีเกือบเต็มซ้ำเนาะ อันนี้มันปลาเพียบ่เนี่ย
ปลาเพียปลากำ
ประกำ
ปลากำกระทึกปลาเพียกระทึก
อืม ปลาเพียหรือปลากำเนาะ
อ่าผ่านแอร์ได้ฮะจัดการฮะ
น่าจะได้ตัวใหญ่แน่ หาเอาแต่ต้นน้อยๆบ่บ่คือข่อยเด้
เออ อืม
ข่อยเอาแต่ต้นใหญ่
อ่ะ
จำนี่โอเคนะ นะ เดี๋ยวอันจะน้อย พอครัว เฮาก็สิซอยกันเฮ็ดกันครัวนี่แหละ อันนี้ปลากระบอกเด้ปลากระบอกนี่เอามาเฮ็ดก้อยเฮ็ดหยังโอ้ยแซ่บ
บ่เลี้ยงไว้
ยัง
อ๋อห้อยน่ะก็เนาะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
หอยคอยและเก็บขึ้นมานี่บ่แน่นะอาจจะมีไข่มุกก็ได้นะ
ให้ตายสิพวกเรา
อืมผมอาจจะรวยในตอนนี้เลยก็ได้
นี่ปะโถนี่หอยไข่มุกนี่
อืม
ถ้าว่าทุบนี่อาจจะเจอไข่มุกแล้วนี่ได้
เออ
นี่เอาไปมาใกล้นี่
เราจะรวยแล้วสิ
อืม
หิมมันใหญ่อะไรเนาะหิม
โอ้
หิมมัน
ยนี่เอามาใกล้เอาไปเลยมาใกล้
เพิ่นบ่ได้พ่อหอยแต่ดนเลยได้บ่ไกลนะ
มันน่ะ
<laughs> ไปท่วงหิมมันบ่
หิมมันใหญ่อะไร
ต้นเนาะ
ไม่พูดดุลายต้องใส่เนาะ
อ่าเบิ่งดู ความสุขของคนในเมืองปัญหากินตามหาน อาหารที่แพงๆอย่าซื้อกิน แต่ซื้อเฮาอ่ะนี่แหละนี่ เอาคนจากสองสามคนลงไปกันเด้มาอะไรกันได้กินคืนนี้แหละ
อันนี้ความสุขของบ้านนอก
นี่ เอ้ยเท่ามันนี้ไหนเท่า
เอาแหละทุกคนเลยตอนนี้กะ กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะเดี๋ยวเราไปหาตัดเครือตัดไม้ปิ้ง มาปิ้งปลาพร้อมเดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะเฮ็ดเมนูอยู่สองเมนู อีกอย่างเราจะบ่ค่อยได้ถ่ายไปได้แบตก็อยากหมดทุกคน ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ บ่บอนเนาะในการถ่ายการเฮ็ดหยังกะ หาก็เคยเห็นปลาหมู นะ อันนี้เขาเอิ้นปลาหมูได้เนี่ยนะ ปลาหมูนี่เป็นปลาหนังเด้อ อันนี้ปลากระบอกอันนี้ ปลากระบอก เรียบร้อยบ่นี่ ปิ้งปลาก็ตำลงตำลงแล้วนะ
ปิ้งปลาเนี่ยมาปิ้งนึงก่อน
มันยังบ่สุกปานใด ทีนี้ก็อดบ่ได้ลงไปยิงปลาอีกแต่ว่าขึ้นมาพอดีทีมงานเฮ็ด เฮ็ดกินเรียบร้อยนะ
โอ้พอว่ามันลาบไก่นี่ก็ได้ เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห เอา เดี๋ยววันนี้บอ เดี๋ยววันนี้นะนี่ซีมทุกคนเลย เอามันมันกินตัวนี้ซีม
เขาได้มีจักใครได้เอามา
ไม่ได้ทงหนึ่งเด้
ไปทางพูดเลย
มาเลย
ได้ข่าวจบมัน
จกหำจก
อืม หอม
เบิ่งอาลุงเอาบงได้บงหนึง อาลุงอยู่กลางๆเลย เอาเข้าใกล้ๆลุงนี่แหละพอได้
เนาะจะ
ฮะ นี่ไดวะ
ปบซ้ำ
อันเพชรนั่นนี่
พอขอแต่ได้เปลี่ยนข้างหน่อยหนึงก็เอานะ แจวขี้เพิ่นว่าเนี่ย
มันเป็นขี้
เออแจวเพียเนาะแจวเพียโอ้ได้กินย้อนเหล้าเนี่ย ว่าเหล้าหลาย
อืม
สุดท้ายก็ได้กินเพียน้ำเหล้า
เป็นอะไร
เต็มขนาดเนาะ
บ่เห็นหน้าแล้ว อืมสุดยอดเลย สุดยอดเลยเพียเรา อำลำ
มันใช่ปีกป่ะฮะ
ของห้อง
ยังบ่ชุบ
นี่นะ ถึงใจมันบุญอยู่สองกันเลย
ออกมาเต้นอยู่เลยเนาะ ดิบนี่
อันนี้ประกาศมามามา
เต็มขนาดเนาะ
เดี๋ยวจะเอาที พันคูเจลเลย กับเทิม นี่ เต็มเลยครับ นี่ นี่
เนาะ
นี่นะทุกคน
ใช่แล้ว
มาคูนี่นึงนี่ คูมีหลายยังเข้ม
ทำบ่มีไฟอยู่แบบมืดๆนี่ละพี่น้อง เอาแต่เสียงพอละจบจับจบจับ จะเห็นเหมือนบุ มันได้ลุง
ผมไม่ได้เปิดดูให้
เขามาตลาดนะเขาห่อน จะอยู่จุกได้
นั่งบ่ครับ
ตื่นแห้ง
เป็นได้คักบ่ เดี๋ยวกินแล้วแล้วลงอีกบ่ เดี๋ยวกินแล้วเฮาสิได้ลงไปเอาป้ายเด้อ เดี๋ยวเอาเมื่อฝากคน อยู่บ้าน
ไปเอา
เดี๋ยวลงไปเอาได้
ก็คือเพิ่นผูกไว้เลยเนาะ
อืม ป้าจะอยู่แต่น้ำพุ่นหักลงไปเอา
ลงไม้
ปีกป่ามันทุกเลย
ลงเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปเร็วๆเลยๆบ่ได้เลย
อืมบ่ได้แล้วลุง อืม อืม อืมคักเลย
งานออกมาจะมากินก่อนแล้ว
อืม แจ่ว ขี้เพี้ยเฮานี่แซ่บเนาะ จะคุยหลายๆจะ
เนาะครับ
เข้มๆหน่อยนึง
กิน ขั้นแล้วก็เฮ็ดแก้วลอยลงมาเลย
รอตัวเป็นๆนี่ปะ
อย่างน้อยนึงอย่างน้อยนึง
อืม
จับพุทอยู่
ไปผิดแล้วเนาะ
อืม คักกันเลยนะ อืม
ต่างเฮือเฮือ
กระโดดเลยเนาะ
เดี๋ยวขอ ขอหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวกินข้าวกันทุกคน
เชฟแอดเด้อจ้ะ
อืม
มัน <laughs> มันไม่
นั่นว่าแล้วคอยเว้าเลย
ว่าจะมันบ่สุก
ยังยังปิ้งนึงติ
จนมันไหม้เหรอ
ยังไปนึงไปนึง
เอา
น้อยกินน้อยกิน
เอาปิ้งนี่ให้ซิมไปซื้อ
มันบ่แซ่บได้เห็นไหม
ชิมแล้ว นี่หลัง หลังจากกินข้าวกินน้ำเลยลงอีกรอบหนึ่งเลยนี่
สุดท้ายได้
รอบสุดท้าย ได้ปลา ปลาหมูบ่นี่เท่า
ปลาแขวไก่บ้านคอยเอิ้น
เออนี่อุ้ย ปลานี่ คักกะลีได้ปลานี่
ปลาควายก็มีอยู่
เออนี่ อาก็เคยเห็นบ่ มันมีเดือยได้นี่เดือยมันปักโอ้เจ็บเลย หอยไม้เลยเนี่ยติดเหลืองเลย ไม้เลย คือว่าได้หลายเติบ แล้วก็อันนี้ปลารอบแรกแล้วก็เห็ดกินเรือนี่เก็บไปเก็บมาโอ้ได้หลายเติบ บัดนี้ก็สิได้พากัน เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องเลย สำหรับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาก็สิได้มอดไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าขอบคุณขอบใจหลายๆบ๊ายบาย